ยายเขียวเป็นคนชอบเอาเปรียบ ชอบโกงชาวบ้าน เห็นใครวางของเอาไว้ก็หยิบ เห็นคิวก็แซง คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าใคร วันหนึ่งยายเขียวแกล้งล้มในร้านค้า หวังเรียกค่าเสียหาย แต่กล้องวงจรปิดจับได้ทุกอย่าง คนทั้งร้านเห็นคลิป วิจารณ์กันสนั่น เจ้าของร้านแจ้งตำรวจทันทียายเขียวหน้าเสีย จากคนที่คิดว่าเหนือคนอื่น กลายเป็นคนอับอายทั่วตลาด และต้องชดใช้ค่าเสียหายเอง ข้อคิดทำผิดคิดว่าไม่มีใครเห็น สุดท้าย กรรมและกล้องวงจรปิดไวกว่าเสมอ